สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้โอลิเวอร์จะพามาดูแพะ
มันไม่ดู ดูแพะที่ตรงนี้ด้วย
แพะใกล้บ้าน แพะมีสีอะไรคะ มีสีขาว สีน้ำตาล มีแพะกี่ตัวคะลูกนับเลขหน่อย
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก
อุ๊ย มีหมาด้วย อันนี้ไม่ใช่แพะ อันนี้เป็นหมา ฮัลโหลแพะ
ฮัลโหลหมา
ฮัลโหลหมา <laughs> กัดได้ไหมคะ มามีกัดให้ หวานดีนะลูกกินสิ เข้าไปดูเลยมีแพะอีกไหม อือหือ โอลิเวอร์อยากเลี้ยงแพะไหมคะ โอ้โห แพะนี่ มันเลี้ยงยากหรือเปล่า
ไปดูหมาดูแพะ
เอ้ย น่ารักจังเลยดูตาเขาสิ
มา
ว่าเขาทำหน้าไหนหนูลองทำ เรียนแบบแพะที่เขาทำหน้ายังไงคะ เมื่อกี้เขาทำไงคะ <laughs> นี่อ่านเห็นไหมเขาดูตา โอลิเวอร์ดูตาแพะสิใสแจ๋วเลย เออ ไหนไหนก๊อปปี้สิไหนทำตามสิ อ๋อ อย่างนั้นเหรอ โอ้โอ้ ว้า โอ้ โอ้ น่ากลัว น่ากลัว มาดูเฉยๆนะ ไม่ได้มาขโมยแพะ นู่นข้างบนก็มีอีกนะ เห็นไหมคะ มีเยอะเลยลูก นี่ เยอะเลย ฮัลโหลแพะ กินไม่ได้นะคะ เป็นฟาร์มปิดใช่ไหมลูก ฟาร์มปิด แพะกินไม่ได้ แต่อย่าใกล้แพะนะคะ เพราะมามีไม่รู้ว่ามันจะ โนโน มันจะตายนะ
มันชอบกินอันนี้ได้
เหรอ นอนแล้ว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  มันกินอาหารละ แบบแบบแบบ อืม ขี้แพะ นี่ แพะมีขี้แพะเยอะเลยเนี่ย โอ้ เดี๋ยวหมามีจะมาซื้อขี้แพะ เอาไปใส่ต้นเลมอน โอเคไหมคะ
เออมันจากมันเหม็นนะ
ก็มันเหม็นแหละ มันเหม็นนั่นแหละ อืม ดูน่ารักเชียว โอเค เอาบ๊ายบายทุกคน สวัสดีค่ะ มาดูทำ
ไม่ถ่ายรูปไว้เถอะ
<laughs>
ไม่ถ่ายถ่าย
ถ่ายแล้ว